ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันศุกร์อีกแล้วนะคะ ไปค่ะ เลิกงานแล้วก็ ปั่นจักรยานคู่ใจ ดูเห็ดค่ะ ดูเห็ดข้างทาง ว่าจะมีไหม จะเจอไหมวันนี้ ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ อุ้ยพี่น้อง พอแล้วค่ะ โอ้ยมันเฒ่าแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยเฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง นี่ เอ๊ะ เฒ่าแล้วค่ะ เห็ดผึ่งเลือดเห็ดผึ่งโอ้ยนี่ตุ่มๆด้วยค่ะพี่น้อง นี่โอ้ย ขาดหายไปเคิงหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เฒ่าแล้วค่ะ หาในป่า โอ้ยเป็นตาเสียดายเนาะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ปาดดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องนั่นดำๆนั่นเห็ดเด้อน่ะ ปาด หลายคัก แต่มันเฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง ไปค่ะไปต่อ ดอกไม้ ทางก็สวยนะคะมันคือมืดแท้ มันคือมืดแท้ นี่ค่ะดอกหญ้านะคะทุกคน ดอกหญ้า ดอกหญ้าสีสวยๆนะคะ ไปค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะเป็นกำลังใจให้แน่ จะเป่าเบื่อกันเด้อค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุก ท่านเด้อค่ะ FC ที่น่ารักทั่วโลกเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ขี่รถผิดเลนนะคะเนี่ย ธรรมดามันต้อง ขี่ทางโน้นนะคะ แต่ว่า วันนี้มาดูเห็ดค่ะทุกคน วันนี้มาดูเห็ดนะคะ พี่น้อง เห็นแล้วค่ะ โอ้ยดอกงามงามพี่น้องเพียพี่น้อง ป๊าด เห็นบ่ค่ะพุ่นนะพี่น้อง พุ่นน่ะเหลืองๆอยู่พุ่น เบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ งามบ่ เบิ่งดอกไม้ก่อนจั่งเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกหญ้างามงาม ข้างทางเด้อค่ะนี่ ดอกหญ้างามงามพี่น้อง เบิ่งดอกเหลืองๆ นี่งามคัก ไปเบิ่งเห็ดพี่น้อง พ้อแล้วหว่างหั้น แถวนี้ก็เป็นเฟียมาเด้อค่ะ เป็นบริษัทนี่เพิ่นปลูกดอกไม้เด้อค่ะ ไป ไป ไปเบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ด อู้ พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง ป๊าด ดอกใหญ่ๆ เบิ่ง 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 หม่องนี้บ่แม่นไฮไลท์เด้อค่ะ นี่สองดอกนี่บ่แม่นไฮไลท์ หม่องนี้ค่ะ คิดว่าใบไม้ พี่น้อง ป๊าด โอ้ย ใบไม้คลุมอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ ปั่นจักรยานไปมายามมื้อเช้าก็บ่พ้อ ป๊าด โอ้ย โพดโพบักโมบักแตงใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง แต่ขาเพิ่นบ่ดีเด้อค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเบิ่งอีกก่อน ไปเบิ่งอีกก่อน โอ้ย บักโมบักแตงพี่น้อง ป๊าด ว่านี่งามแล้ว โอ้ย พี่น้อง ป๊าด คุณจีเพิ่นพี่น้อง ป๊าด โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง ดอกนี้เฒ่าแล้วค่ะ ดอกใหญ่ๆ เฒ่า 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 พี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย เฒ่าเบิด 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 มีอีกบ่ มีอีกบ่ บ่มีแล้วค่ะพี่น้อง หม่องนี้เพิ่นทุกปี โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จุกโคกอยู่ ป๊าด ป๊าด ใหญ่ โพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง ป๊าด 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 ไปค่ะ ไปค่ะ เพิ่นว่าจอดรถเฮ็ดหยังน้ออยู่นี่ โอ้ย พี่น้อง ข่อยสะออน ข่อยสะออน สะออนหลายๆ นี่ สามดอก นี่เด้อค่ะ งามๆ นี่ งามๆ ค่ะ งามหลาย งามหลาย อันนี้งามคักพี่น้อง ตาย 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 ชมเห็ดแล้วก็ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปต่อข้างหน้ามีอีกบ่ ไปค่ะ ไปค่ะ ดอกไม้งามคัก โอ้ย สะออนเห็ดพี่น้อง มันงามอีหลี ดอกไม้ก็งามเด้อค่ะ ดอกหญ้า ถ้าแม่นดอกไม้มันก็คือดอกไม้เด้อค่ะพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ มื้อเช้ามาเฮ็ดงานฝนตกค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้อากาศดีลมบ่แรงเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง หม่องนี้ก็เป็นบริษัท บริษัททั้งนั้นเด้อค่ะแถวนี้ ป๊าด สิได้เห็ดอีกบ่ สิพ้อเห็ดอีกบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันค่ะ ชมบรรยากาศไปยาวๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย มันอยู่ข้างในพุ้นพี่น้อง อยู่ข้างในไอ้รั้วกั้นไหม ดอกใหญ่ๆ อ้าว เธอก็ขี่ผิด <laughs> ขี่จักรยานผิดเลนคือกันเด้ค่ะ พุ้น ทางไป ทางจักรยานแม่บ้านทางพุ้นค่ะพี่น้อง ทางนี้ทางมา ว้าย มันเน่าเบิดพี่น้อง เน่าเบิดในนี่ ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ รถแถวนี้หลายๆเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะค่ะ เพิ่งเคิงอยู่พุ้น แต่มันเฒ่าแล้วพี่น้อง มันเฒ่าแล้วค่ะ รถเยอะมากเลยพี่น้อง เนาะ อุ้ย ตุ่มๆ พี่น้องเห็นบ่นั่น แต่ว่ามันอยู่ในฮั้วเพิ่นแหม อยู่ในฮั้วทางพุ้น ตุ่มๆ เด้อค่ะ รถหลายๆ ทางนี้ ขี่ทางผิดนี่อันตราย <laughs> เบิ่งดูค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ โอ้ย เห็ดผึ้งไอ้นี่เด้อค่ะ เห็ดผึ้งเลือดเด้อค่ะ พุ้นน่ะ ข้างในพุ้น พุ้นน่ะ ดอกดำๆ พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ดเด้อ ดอกใหญ่ๆ ค่ะ ป๊าด สะออนให้ พุ้นน่ะ ดอกดำๆ เห็ด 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 มีอีกบ่ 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 พุ่นน่ะพี่น้อง ข้างในพุ่นน่ะ เห็นบ่ ข้างในฮั้วเพิ่นพุ่นแหม ป๊าด พี่น้อง เบิ่งนี่ค่ะ ป๊าด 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 งามคักงามแน่แท้พี่น้อง จอดก่อน จอดก่อน จอดถ่ายก่อน คืองามคักงามแน่แท้พี่น้อง ป๊าด ดอกตุมๆ พี่น้อง นี่ ดอกงาม ดอกงาม ป๊าด หลายอีหลีพี่น้อง ป๊าด โอ้ย เบิ่งดูค่ะพี่น้อง ปัด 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 หาในป่านี่ ป่าริมน้ำริมคลองเด้อค่ะ เบิ่งเห็ดแล้วก็มาเบิ่งแอปเปิลต่อค่ะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนดกหลายพี่น้อง เตี้ยเตี้ย ลูกขาวๆ เด้อค่ะ ป๊าด เฮ็ดจั่งใดน้อ อีตานี่ถ่ายรูปกับเจ้าของนี่แหม หันกล้อง <laughs> แอดอยู่สาย สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ เบิ่งดูค่ะ ดกคัก ผลไม้ดก เห็ดกะหลายค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อค่ะ โอ้ย งามหลายพี่น้อง เบิ่งดู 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 กินบ่ เสร็จ เสร็จกัน อร่อย แอดนันลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you to everyone. Thank you so much. Bye bye.